สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับเช้าๆแบบนี้นะครับก็มา ออกกำลังกายนะครับโดยการ ที่จะฝึกต่อยมวยนะครับซึ่ง การต่อยมวยของผมนั้นก็คือผมก็ได้คำแนะนำมาจากเทรนเนอร์นะครับหรือว่าจากการดูข้อมูลนะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับแล้วก็ปรับประยุกต์มาใช้ในรูปแบบของเรานะครับ ทีนี้การต่อยมวยนะครับก็คือโดยหลักการของผมนั้นนะครับก็คือการต่อยที่ให้ใช้นะครับ แรงจาก หัวไหล่นะครับจากหัวไหล่ของเรานะครับให้เรา ต่อยไปในลักษณะทิศทางที่ ออกแรงนะครับจากหัวไหล่หรือบิดสะโพกเล็กน้อยนะครับ ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสาธิตให้ดู นี่นะครับ นะครับค่อยๆเริ่มจากนะครับ เหวี่ยงออกไปตรงนะครับ มาดูกันนะครับว่าการต่อยของผมนั้นน่ะ จะมีน้ำหนักหรือ แรงต่อยดีขนาดไหนนะครับ ให้เราเริ่มจากการบิดนะครับตรง ตำแหน่งนะครับ ของสะโพกด้วยนะครับเพื่อเพิ่มแรงในการที่ต่อย นะครับการปล่อยมือนะครับให้อิสระนะครับ ใช้หัวไหล่นะครับ มาดูน้ำหนักการต่อยกันนะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นะครับถ้าเราต่อย โดยที่ไม่ใช้แรงหัวไหล่เนี่ย นะครับบางทีมันอาจจะ ไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะครับกำหมัดนะครับ การกำหมัดก็กำให้แน่นนะครับ ต่อยออกไปลักษณะแบบ หัวไหล่นะครับ ออกจากหัวไหล่นะครับ มาดูใหม่กันนะครับ ดูอีกรอบหนึ่ง น้ำหนักดีนะครับ ให้บิด ดูนะครับ น้ำหนักดีทีเดียวนะครับเราจะได้น้ำหนักที่ดีนะครับในการที่จะต่อย นะครับต่อไปเราก็จะมาต่อยให้เป็นชุดมากขึ้นนะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราก็จะเริ่ม advance ขึ้นนะครับในท่าต่างๆนะครับ ดูนะครับ นะครับน้ำหนักดีนะครับ ทีนี้ประยุกต์จังหวะนะครับเป็น1 2 3 1 2 3 4นะครับ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเริ่มปรับปรุงพัฒนาเรื่องของจังหวะนะครับทักษะในรูปแบบต่างๆนะครับ วันนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับกรุณากดไลค์ กด Subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกินด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าต่อไปนี้เราจะมีการ advance ท่าชกมวยแบบไหนบ้างนะครับ